สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับซีรีส์ Jay Wicha EP ที่ 5 แล้วทุกคน โอ้โห ไวมาก และเกมต่อไปที่กำลังจะมาถึงครับ เราต้องบุกไปเยือนโคเวนที่นะ แล้วออก part นี้ครับมาอยู่กับ part birthday Jay Wicha โอ้วันนี้ก็เป็นวันเกิดไอเจมันด้วยนะครับ ก็วันที่ 14 ตุลานะ ปัจจุบันก็เจอายุ 18 เรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นเอานี้ทุกคน ใครที่ดวงเกลือๆแบบผมก็ part นี้ใครที่กดไลค์ กด sub หรือกดเม้นต์คลิปนี้ขอให้สมหวังกับการเปิดแพ็คหรือสุ่มกาชาทุกเกมเลยทุกคนเข้าแบบเนียนๆปะงั้นก็ฝากด้วยนะทุกคนเราจะไป 1,000 subscribe กัน แล้วเป็นฝั่งที่คนที่ได้เริ่มเคลียร์บอลก่อนนะครับมาในชุดสีฟ้าส่วนเราชุดเยือนสีส้มเช่นเคย มองไปมองมามันก็เหมือนแก๊งแครอทกันนะ <laughs> กูจะบ้าเปล่าวะและจังหวะนี้บอลอยู่ที่อูโบเจขอบอลอยู่ข้างหน้ามีเพื่อนวิ่งให้ทางขวาเจไปเองได้โดนเบียดอยู่และจังหวะโอ้โหมึงขนาดนี้มึงก็หักขาเจเหอะเอาจริงๆโอ้กรรมการไม่มีแล้วก็คือไม่มีใบโอ้โหแล้วจังหวะนี้บอลอยู่ที่บาร์มันได้บอลอยู่เจขอบอลพี่ผมขอได้ปะขอแบบชิงหนึ่ง โอ้โหคือแบบเฮ้ยชิงหนึ่งสองส่งคืนยิงไหมอะไรไหมโอ้โหแบบนี้อ่ะคือไปยิงเองซะแล้วคือจะไปเอาแอคซะแล้วอ่ะ แล้วเป็นบอลบุกขึ้นมาของโคเวนที่พยายามอ้าวแล้วกูตัดบอลได้จังหวะนี้เจข้างหน้ามีพื้นที่เยอะเลยไปเองแล้วโอ้โหเอาดี มึงเสียบขนาดนี้เฮ้ยเอามาดิแล้วกูกลัวมึงไหมล่ะ แม่งโอ้โหเสียบเสร็จแล้วแม่งวิ่งลุกขึ้นมาหาเรื่องด้วยเอาดีคือแล้วมาออกลูกนักเลงด้วยเสียบกูแท้ๆแล้วกูผิดอะไรเนี่ยโอ้โหแล้วดูจังหวะนี้มันเสียบเปิดปุ่มขนาดนั้นน่ะโอ้โห ขาไม่หักวันนี้เจแม่งโดนเสียบ2ครั้งแล้วเนี่ยแล้วเป็นใบแดงเลยโอ้โหคือต้อนรับวันเกิดเลยอะเอาจริงๆคือรับวันเกิดเลยใช่ไหมล่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ยจังหวะนี้บอลขึ้นมาเจแล้วแทงลูกช่องให้แล้วถึงอูโบและยิงโอ้โหมาดิเกือบแล้ว10คนของโคเวนที่ครับจะต้านเชฟฟิลด์อยู่ไหมวันนี้เป็นลูกเตะมุมแล้วเจรับหน้าที่โยนเข้าไปข้างในเล็งซ้ายเล็งขวาแล้วจังหวะนี้เอาใครข้างหน้ามีเพื่อนให้คอร์สเข้าไปจังหวะนี้มงได้ไหมแล้วโอ้โดนเขี่ยวมาได้เล็งตั้งนานแล้วเคลียร์ทิ้งออกมา ลาฟาเอลแล้ว เก็บตกจังหวะ2ได้แล้วจังหวะนี้เจได้บอลเอาแล้วพลิกส่งให้ออกไปทางขวาเพเทอร์สันวันนี้เพเทอร์สันเล่นทางปีกขวาแล้วขอหน่อยแล้วโอ้โหจังหวะนี้ให้ยากยิงไปดิมาที่โอ้โห กดสูตรติดอีกแล้ว Jay Wicha วันนี้เพเทอร์สันเล่นอยู่ฝั่งขวานะเล่นปีกโอ้ช้าขนาดนี้เล่นปีกแต่จังหวะส่งก็คือเหลือเกินเอาดีๆใครจะไปคิดใช่ปะว่ามันจะตอกโอ้โหเอาดีแล้วเจกดด้วยขวาเน้นๆเสียบเสาสอง กดสูตรติดอีกแล้วอ่ะเจเอาเรื่อง จังหวะนี้เป็น บอลบุกของ เชฟฟิลด์บอลอยู่ที่อูโบเจขอบอลแล้วข้างหน้าแทงลูกช่องไปแล้วเพเทอร์สันแย่งบอลมาได้เอาแล้วจังหวะนี้โอ้โหพี่มึงโล่งๆขนาดนี้แล้วพี่ชายเอาดีคือจะไม่ทำอย่างนี้สัก EP ได้ไหมได้ไหมเอาดีๆเนี่ยโล่งๆขนาดเนี้ย โอ้โหแล้วไม่ได้ออกไปแบบนิดเดียวนะคือออกไปเยอะแล้วมีเวลายิงเยอะตอนนี้ตัดบอลมาได้เจวิชาข้างหน้ามีบอลที่อูโบเจวิ่งดำช่องไปแล้วส่งให้เพื่อนจังหวะนี้อ่ะแล้วตัดบอลได้เพเทสันอูโบแล้วเจขอแล้วจังหวะนี้กดเลียนโอ้โหติดเซฟเนี่ย ไปปั่นทำไมจริงๆยิงไปเสาสองก็ได้แล้วเนี่ยจังหวะเนี้ย พลาดเอาไหมไม่ได้น้องตัดบอลได้จังหวะนี้บอลที่กาสามารถแล้วหมดเวลาแข่งขันครึ่งแรกไปกับเชฟฟีลด์เวนเดย์นำพื้นที่อยู่ 1-0 ครับแล้วก็พื้นที่เหลือผู้เล่น10 คนนะจากการเสียบเจวิชาที่ครึ่งหลังนาทีที่57ตอนนี้เป็นบอลบุกของโคเวนที่ขึ้นมาทางฝั่งขวาพยายามพาบอลไปเองแล้วตบเข้าในมามีไรอยู่และออกจังหวะนี้ตัดบอลมาได้บอลอยู่ที่เจออกขวาไปที่วิดาสแล้วก็อูโบ เจเล่นจริงอ่ะโหพลาดแล้วส่งอย่างนี้ใครซวยเจส่งบอล 1-2 จังหวะนี้มันต้องแบบให้แม่นแล้ววะมาถึงขนาดนี้แล้ววะแล้วอูโบตัดบอลได้แล้วจังหวะนี้เจวิ่งทำช่องให้ทางฝั่งซ้ายส่งไหมแล้วส่งมาถึงเจวิชาแล้วข้างหน้ามีเพื่อนวีดาสยิงเรียบร้อยโอ้โห 2-0 มาดีแล้วเป็น assist ของเจวิชาโอ้โหทั้งยิงทั้ง assist ว่ะวันนี้คือผลงานโดยรวมก็คือดีมากเลยน้องโอเค ขึ้นนำไปแล้วผมว่าวันนี้ไม่น่ามีแล้วละ10 คนโคเวนที่คือถ้าพวกมึงเสมอหรือแพ้มึงก็วิ่งกลับอ่ะมึงวิ่งกลับบ้านแค่นั้น จังหวะนี้พยายามบิ้วเกมขึ้นมาของโคเวนที่ครับ10 คนไหวไหมแล้วเจประคองอยู่แล้วโอ้โหเข้ามาตัดบอลได้แล้วก็โดนตัดบอลกลับไปโอ้โหเอาดีๆแล้ว press เลย press สูงเลย เฮ้ยคือเราต้อง press สูงแล้วเว้ยคือคนเราได้เปรียบมากๆเจโอ้โหและเจมันนำ press คนเดียวคนอื่นแม่งขยับตามเฉยๆจังหวะนี้โอ้โหและความพยายามไม่เคยเอาอะไรใครจังหวะนี้เจ cut back ข้างในมีเพื่อนรออยู่แล้วส่งมาให้ยิงโอ้โหจับบอลก่อนก็ได้แต่ไม่เป็นไรยังได้อยู่แล้วจังหวะนี้เจกดเสาสองเรียบร้อยโอ้โหเลียดแบบโลไดครับและพลังแฝงที่ใส่มาทำงานแล้วโอ้โหจากความขยันของเจแม่ง press อยู่คนเดียวเมื่อกี้มีเพื่อนที่2คนแบบประคองตำแหน่งไว้เฉยๆแล้วจังหวะนี้บอลมาถึงเจแล้วเจกดเลียดไปเสาสองโอ้โห คมกริบเอาดีแล้วก็ เปลี่ยนตัวครับเชฟฟิลด์เวนเดย์และจังหวะนี้เชฟฟิลด์เวนเดย์นำอยู่3-0นะครับก็ไม่มีอะไรน่าจะจบเกมแล้วเกมนี้คือน่าจะสบายแล้วอยู่ที่ว่า clean sheet ได้ไหมจังหวะนี้ ตัดบอลมาได้บอลขึ้นเกมมาเจวิ่งให้แล้วก็วิ่งให้อีกบอลก็ยังไม่ถึงเจทีแล้วส่งมาพี่เลิฟส่งมาแล้วเจหักเข้าขวาพยายามจะปั่นไหมโอ้โห ฮะคือมึงดูนะเพเทอร์สันเยอะไปปะเอาดีๆเจโล่งๆคือยิงให้เข้าก็อ่ะ เอาเรียบร้อยโค้ชบอกว่าไปพักนะโอ้โหแล้ววันนี้เรตติ้ง 10.0 ว่ะเอาเรื่องว่ะ2ประตู1 assist แล้วจบเกม 3-1 ฮะ คือออกพวกมึงก็โดนยิงกันเลยดีไหม และหลังจากที่ผลงานดีในวันเกิดตัวเองแล้วก็พาทีมเก็บ3แต้มได้ก็ในช่วงที่ไม่มีแข่งไงเจก็มาซ้อมเกมรับบ้างนะในการตัดบอลต่างๆก็ section นี้ก็คือ จะมีคนเลี้ยงบอลมาเราก็ต้องสกัดให้ได้จังหวะนี้เลี้ยงเข้ามาแล้วก็มาดิ การดักบอลอะไรบอลมันก็ดีอยู่แหละแต่พอในเกมจริงแล้วคือแบบมันไม่ได้มาเลี้ยงเข้าหาเราอย่างงี้ไงมันส่งไปเรื่อยสวยเจโอเคแต่ถามว่า basic เกมรับก็พอมีพอเล่นได้พอได้แหย่บางจังหวะนี้มา 2-1 แล้วเจตัดสินใจยังไงแล้วไปเองโอเคเจสวย เพราะว่าบางทีไอ้เจมันก็ไม่ได้เล่นตัว CM ไงบางทีมันก็จะมีโอกาส ได้เล่นตัว CF บ้างอะไรบ้างก็เล่นเกมรับไว้บ้างให้มันโอเคหน่อยก็ จะดีมากนะครับเพราะว่ามันต้องหลากหลายมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเราจะเล่นเกมบุกได้อย่างเดียวไม่ช่วยทีมเล่นเกมรับในสมัยนี้มันก็แบบไม่ได้ถูกเปล่า เพราะว่าถ้าใครแบบมีความสามารถที่เยอะกว่ามันก็จะมีโอกาสโค้ชเลือกที่ดีกว่านะครับจังหวะนี้โอเค 3-1 ก็ถือว่าตัดบอลได้ เกมก็โอเคเดี๋ยวปล่อยให้เจมันฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมไปก่อนเราจะไม่ขัดมันแล้วแล้วไปเจอกันใหม่เกมหน้า แล้วเราได้ skill มาอีก3นะครับเราก็ขอเลือกเป็นฟรีคิกแล้วกันเพิ่มค่ายิงฟรีคิกแล้วก็ผมจะหาที่มันมี shot power เอาอันนี้แล้วกันได้ค่า shot power ด้วยแล้วก็ได้ค่าฟรีคิกด้วยบางทีแบบถ้ามีค่ายิงฟรีคิกเยอะๆเราจะได้เป็นตัวยิงฟรีคิกบ้างไง และเกมนี้เราเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็บุกมาจากทางฝั่งขวาเห็นตรงไหนเป็นบอลก็ขยันจี้จริงๆแล้วจังหวะนี้แตะบอลฮะแตะไปไหนอะแล้วจังหวะนี้ส่งเข้าในไหมโอ้โหแล้วส่งเข้าในจังหวะนี้อันตรายโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำและจังหวะนี้ส่งโอ้โหเรียบร้อยโอ้กูพูดไม่ทันขาดคำมันทำไมส่งบอลเข้าในกันแล้วเป็นคาเมรอนอาร์เชอร์โอ้โห ยิงโล่งๆแบบนี้เรียบร้อยเลยโดนนำก่อน1-0นะครับจังหวะแบบประมาทมากเอาจริงจ่ายบอลตัดเข้าในใครเขาทำกันกองหลังทำจริงโอ้โหแล้วขึ้นนำไปเลย ก็ไม่เป็นไรเอาใหม่ถือว่าผิดพลาดแล้วกันแบบพลาดมากๆอะจริงๆไม่ได้แค่ผิดพลาดผิดพลาดแบบมาก จ่ายบอลตัดเข้าในกองหลังโอ้โหจังหวะนี้ก็ขึ้นเกมบอลที่ชาโลบาแล้วเจวิ่งประคองอยู่ดึงมาข้างหลังแล้วจังหวะนี้ชาโลบาไปเองข้างหน้ามีใครไหมส่งให้วิดัสแล้วเจขอบอลอยู่ แล้วเพเทอร์สันผมขอพี่เจส่งให้เจแล้วหักข้อจังหวะนี้เรียบร้อยโอ้โหเอาอีกแล้วครับโลไดทำงานมาดีกดสูตรติดอีกแล้วว่ะเจยิงหักข้อเสาศอกครับโอ้โหแล้วก็เอาคืนได้แบบรวดเร็วนะครับไม่ให้ทีมตกอยู่ในวิกฤตนานขนาดนั้นก็ ไม่ทันไรครับจากบอลเคลียร์มาก็ได้เลยนะครับเสมอแล้ว1-1ครับโอ้โหต้องขอบคุณเจอะจริงๆแล้วก็เพเทอร์สันส่งมาให้ดีด้วยผมคิดว่าแม่งจะหักยิงอีกแล้วนะครับส่วนเกมนี้ก็ไม่มีอะไรครับจบไปที่ 1-1 ครับก็ทำอะไรกันไม่ได้เลยเป็นเกมที่ค่อนข้างที่น่าเบื่อหลังจากที่แบบเริ่มต้นมายิงกันได้ดีหลังจากนั้นไม่มีอะไรนะครับโอเคเกมนี้เราก็เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไป1-1ครับก็เก็บได้1แต้มก็ถือว่าดีอยู่ ดีอยู่ก็แย่แล้วและเกมต่อไปครับเราเจอกับสโต๊กซิตี้นะทีมนี้ก็ถือว่าอันตรายเลยนะครับในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเป็นทีมที่แบบสู้กับทีมใหญ่ได้ค่อนข้างที่จะสูสีในลีกแชมเปี้ยนชิพนะแล้วก็วันนี้ก็เราเล่นในบ้านด้วยนะครับหวังว่าจะทำผลงานให้ดีครับเพื่อให้แฟนๆที่มาเชียร์รู้สึกประทับใจแล้วก็มีความสุขกับการที่เขาเสียสละเวลามาดูเรานะครับวันนี้ก็ ภารกิจผมขอเลือกเป็นยิงหรือ assist ก็ได้ครับ1ลูกแล้วก็เราก็ได้เป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนครับเริ่มเคลียร์บอลนะครับมาในชุดสีฟ้าขาวเหมือนเดิมครับส่วนสโต๊กซิตี้มาชุดสีดำดุเลยนะครับจังหวะนี้บอลอยู่ที่วีดานะครับพาบอลขึ้นมาทางฝั่งขวาและเจของบอลอยู่ข้างในมาแล้วมองซ้ายข้ามฟากไปฝั่งซ้ายบอลอยู่ที่กาซาม่าโอ้โห vision ดีจัดตัดมาที่จังหวะนี้ครับ Jay Wicha ครองบอลอยู่ออกขวาไปที่วีดาสแล้วก็ขอบอลส่งออกซ้ายไปที่บาบันชิง 1-2 ให้อูโบแล้วเจจังหวะนี้ยิงโอ้โหพยายามจะกดส่วนอีกแล้วคือวันนี้แบบ2เกมที่ผ่านมาก็คือทำได้หมดทั้ง2เกมเลยนะครับการหักข้อยิงไปเสา2นะจังหวะนี้คอร์สบอลมาลูกเปิดมุมของทีมแล้วสกัดออกมาได้ครับสโต๊กยังเป็นฝ่ายบุกอยู่ของเชฟฟิลด์แล้วเจก็ขอบอลออกไปที่ ริมเส้นวิดาสแล้วเจได้จังหวะนี้คอร์สพยายามจะคอร์สเข้าไปในกรอบเขตโทษนะแล้วก็ยัง ไม่พ้นเขตอันตรายนะครับบอลอยู่ที่บามันแล้วชาโลบาเจขอแล้วเจหักออกซ้ายและโอ้โหพยายามจะยิง แต่มันไม่ถนัดอดีมันไม่ถนัดซ้ายอ่ะ แล้วตัดมาที่จังหวะนี้เป็นบอลบุกของสโต๊กก็คืนหลังไปก่อนพยายามเซตบอลขึ้นมานะครับสโต๊กพยายามจะบุกสวนมาบ้างครับจังหวะนี้เจพยายามประคองอยู่แล้วบอลมาอยู่ที่จุนโฮ จังหวะรอเพื่อนเติมแล้วกลับเข้าในมาส่งมาให้เพื่อนบอลอยู่ที่เบิร์กครับลิซิกแล้วก็พยายามโอ้โหแล้วใจเย็นๆแพ็กกันรับดีๆแพ็กกันรับดีๆโอเคสวยครับสวยมากโอเคแล้วจังหวะนี้สวนกลับมาวีดาร์บอลที่ชาโลบาแล้วเจขอข้างหน้ามีอูโบแล้วโอ้โหเสียบอลเจน้อง ไม่สมาธิไม่มีหรอวันนี้เป็นไรวะ แล้วก็สวนกลับมาแล้วบอลสโต๊กอยู่ที่เบิร์กข้างหน้าตัวใหญ่กว่าพยายามเลี้ยงบอลแล้วตั้งเกมรับแล้วยิงโอ้โหสวยครับน้องรับได้นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับไม่ได้อันตรายขนาดนั้น เจวิ่งทำช่องไปแล้ววีดาร์ได้บอลส่งตบกลับมาในให้เจแล้วเจหมุนซ้ายหมุนขวาโอ้โหเอาแล้วส่งมาออกมาที่กาซาม่าแล้วบังอยู่ครับไม่มีอะไรบอลอยู่ที่บามันแล้วเจตกเข้าในไปโอ้โหเจอีกแล้วแต่ยังได้อยู่แล้วเจหักคอจังหวะนี้โอ้โห เกือบดีครับเกือบดี ก็ไม่มีอะไรจังหวะนี้เป็นบอลบุกของท้ายเกมแล้วของครึ่งแรกแล้วก็ หมดเวลาไหมครึ่งแรกหรือว่า มันจะโดนบาปโอเคแล้วก็หมดเวลาแข่งขันครึ่งแรกไปครับสโต๊กซิตี้เสมออยู่กับเชฟฟิลด์เวนเดย์0-0นะครับ ที่จังหวะนี้นาทีที่53เป็นบอลบุกของเชฟฟิลด์เจออกสายไปที่กาซาม่าเจวิ่งทำช่องให้แล้วส่งคืนมาให้ Jay Wicha เจดึงบอลอยู่โอ้ยจานฟาวเปล่าโอ้โหไม่ฟาวแล้วก็แบบนี้ใครซวยอะจานไม่เป่าอย่างนี้ใครซวยแล้วก็เป็นบอลบุกขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้บุกขึ้นมาเร็วขนาดนั้นครับบอล counter attack ของตกไม่ได้ไวแล้วเจตัดบอลได้แต่โอ้โหโดนตัดไปอีกอะไรวะเนี่ย ปิงปองจัดเลยเกมเนี้ยค่อยๆเซตขึ้นมาครับของบอลสโต๊กเราก็ไม่รีบเหมือนกันเขาไม่รีบเราก็ไม่รีบจังหวะนี้กลางสนามมีแมนโฮปส่งเข้ามาข้างในแล้วเบิร์กยิงโอ้โหเรียบร้อย เพิ่งพูดอยู่ว่าไม่มีอะไรโอ้โหไอ้ที่ไม่มีอะไรคือกองหลังเราอะคือดูดิจังหวะนี้ปล่อยให้เขาแทงหลุดเข้ามาแล้วจังหวะนี้โอ้พลิกจับแล้วยิงแบบง่ายๆเลยแบบง่ายมากครับโอ้แต่ไม่เป็นไรจังหวะนี้บอลอยู่ที่ Jay Wicha ได้อยู่ครับจังหวะนาที71ยังพอมีโอกาสอยู่เจวนซ้ายวนขวาออกมาให้เวลลี่แล้วเจวิ่งตามมาขอบอลไหมเวลลี่ได้บอลอยู่แล้วส่งตัดข้างในมาให้ Jay Wicha แล้วตัดเข้าซ้ายไปดึงเข้าขวาแล้วจังหวะนี้ส่งให้อูโบแล้วอูโบยิงเรียบโอ้คิดว่าเข้าแล้วแม่งชนคานปะโดนปลายมือปะน่าจะไม่โดนอะชนคานจังหวะเนี้ยใช่ไหม ยิง โอ้โหแล้วเป็นคานจริงๆนะเป็นคานจริงๆนะครับ ตัดไปที่จังหวะนี้เป็นบอลบุกของสโต๊กอีกแล้วบอลที่เบิร์กพิงบอลได้แล้วโอ้โหหลุดมาโล่งๆอย่างนี้และจังหวะนี้ยาโอเคน้องโอเคโอเค ยังมีโอกาสอยู่ถ้ายังไม่โดนลูกที่2นะครับยังมีโอกาสอยู่แล้วเป็นไม่ออกด้วยบอลขึ้นเกมของเชฟฟิลด์เวนเดย์บอลที่เวลลี่แล้วจังหวะนี้โยนโอ้ทำไมโยนอย่างนั้นวะแล้วเฮ้ย โอ้ไอ้โอ้โห เจ็บเลย เฮ้ยเจลุกน้อง เฮ้ยโอ้โหยังลุกไม่ขึ้นนะ ผมว่าแม่งเกมนี้แบบชนะ หรือว่าเสมอหรือแพ้นี่ผมว่าไม่ค่อยสำคัญแล้วโอ้โหแล้วตอนนี้เจยังลุกไม่ขึ้น โอ้โหว่าหนักเนี่ย โอเคยังลุกขึ้นมายืนได้อยู่วิ่งได้โอเคน้องโอเค แต่จังหวะนี้โอ้โหนาทีที่90โอ้โหแล้วโค้ชยังไม่เปลี่ยนมันออกอีกเหรอโอ้โหจะให้เล่นจนจบเลยเหรอ ผมว่าจังหวะนี้ไม่ดีนะโอ้โหแล้วเจไม่ต้องรีบเล่นเลยน้องพอเลยพอเลย ปกติถ้าแบบเจ็บไม่มากอะนักเตะมันเจ็บไม่มากมันจะหายแหละแล้วก็โอ้โหหมดเวลาการแข่งขันไปก็วันนี้เชฟฟิลด์เวนเดย์แพ้สโต๊กซิตี้คาบ้านนะครับ1-0แต่ว่าประเด็นไม่ได้สำคัญเลยแพ้ชนะวันนี้อย่างที่ผมบอกไม่สำคัญเลยครับมันอยู่ที่อาการบาดเจ็บ Jay Wicha ดีฟ่าโอ้โหแล้วนั่ง ขอให้แบบอย่าไม่เป็นไรมากน้องเอาดีๆแบบ จริงๆผลงานกำลังดีเลยอะคือผลงานในรวมกำลังดีเลยอันนี้โอเคคารัม ไฮเดอร์สันโอเคหายอาการบาดเจ็บแล้วกลับมาลงเล่นได้แล้วในเกมแล้วโอ้โหนิ้วเท้าแตกปะ3 เดือนเอาดีน้องโอ้โห คือแบบเอาจริงๆอะโค้ชก็น่าจะเปลี่ยนได้ตั้งนานแล้วอะเอาจริงๆมันไม่น่าปล่อยให้เล่นอะแบบเป็น10 นาทีเลยอะโอ้โหแล้วแบบนี้จะทำไงอะโอ้โหทีมกำลังฟอร์มดีเลยงั้นก็ EP นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ Jay Wicha ด้วยนะครับส่วนเรื่องราวจะเป็นไงต่อฝากติดตามด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ See you Bobo.